คนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ดวงปีของท่านจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องเรื่องของผมบายช่างยอดนะครับในช่วงดูดวงปีกับหมอกรการันตีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟัง ไปดูดวงให้กับคนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การดูดวงปีนะครับดวงจะไปสิ้นสุดวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราไปเริ่มกันในวันที่ สิบสาม ก่อนเลยนะครับ วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับดวงชะตานั้น ผูกไว้ไม่สูงนะครับนะดวงไม่ค่อยดี นะ การเงินการงานการใช้จ่ายมีปัญหาก็คือเก็บเงินไม่อยู่ภาระเยอะ การงานก็สะดุดนะครับใครที่ทำงานอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับเพราะถ้าเปลี่ยนแล้วท่านจะหางานยากมาก สำหรับเจ้าของกิจการนั้นปีนี้ต้องประคองตัวอย่างเดียวเลยนะครับ นะยังไม่ใช่ปีทองของท่านนะครับปีนี้ สุขภาพร่างกายไม่ดีฮะมีอาการเจ็บป่วย มีอุบัติเหตุให้ระมัดระวังอย่างสูงเลยนะฮะสำหรับคนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่ สิบสาม นะฮะ เรื่องความรักนะกับความรักปีนี้ก็ยังดูแลกันสำหรับคนที่มี คู่ครอง สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับ โชคลาภมีพอสมควรนะนะก็จะได้ลาภ ได้การช่วยเหลืออุปถัมภ์จากบุคคลอื่นนะครับ นั้น คนที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่สิบสามก็หมั่นทำบุญหน่อยนะครับหมั่นทำบุญ เพราะเรื่องเกี่ยวชะตานั้นไม่ค่อยดีนะครับ ต่อไปครับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับชะตาชีวิตของท่านนั้นปีนี้โชติช่วงชัชวาลนะครับ ผูกดวงปีไว้สูงมากนะครับ ก็แค่ทำบุญเสริมบารมีก็พอ การเงินนะการเงินเด่นมากการเงินการงาน นะจะมีงานที่ดีและเงินที่ดีนะ การใช้จ่าย ไม่ติดลบ จะมีช่องทาง นะวางแผนการเงินได้ดีนะครับ นะสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนั้น มีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไรไม่มีบาดเจ็บหนักๆไม่มีนะครับ ความรักนะถ้าใครมีคู่แล้วปีนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะก็จะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างนะสำหรับชีวิตคู่ ส่วนคนที่ยังไม่มี ปีนี้ความรักก็ยังยังห่างไกลนะครับ มีเข้ามาก็ไม่ใช่เนื้อคู่นะครับ โชคลาภมีน้อยครับ ที่จะได้จะได้มาจากตัวเราเองนะครับได้จากการทำงาน นะ สำหรับคนที่ มีวันคล้ายวันเกิดตรงวันที่สี่นั้นถือว่าเด่นมากเลยทีเดียวนะครับเด่นมากเลยทีเดียว ทั้งเรื่องโชคชะตาเรื่องการเงินการงานนะครับดีมากนะครับ ต่อไปครับ วันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกสามนะฮะ ชะตาชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าผูกไว้สูงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดี แต่ที่เสียนะครับก็คือเรื่องการเงินการงานติดลบเลยฮะ การเงินการงานติดลบเลย นะภาระการใช้จ่ายเยอะ ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการปีนี้เจ๊งนะครับมีโอกาสเจ๊งสูงมากใครทำงานโรงงานถ้าออกงานตอนนี้หางานแทบไม่ได้เลย นะ เรื่องการเงินการงานมีปัญหาการใช้จ่ายสูงภาระเพียบเลยนะครับ สุขภาพร่างกายก็มีการเจ็บป่วยพอสมควร ไม่ถึงกับชีวิต แต่เครียดหนักนะครับพอสมควรนะ เรื่องความรักความรักก็ อย่างระหองระแหงสำหรับคนที่มีชีวิตคู่ใครที่ยังไม่มีปีนี้ความรักยังไม่มีความมั่นคงนะครับ สรุปสามวันนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า วันที่เด่นและดีที่สุดก็คือวันที่สิบสี่ทั้งชะตาชีวิตทั้งการเงินการงาน นะครับดีที่สุดคือวันที่สิบสี่ ส่วนวันที่สิบสามกับวันที่สิบห้านั้น นะครับวันที่สิบห้าเด่นเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาผูกไว้สูง คนที่วันเกิดวันที่สิบสามนั้นดวงตกนะ ฉะนั้นวันที่สิบสามหมั่นทำบุญเยอะ วันที่สิบห้าวางแผนการเงินนะครับต้องรีบวางแผนการเงินเพราะเหลือเวลาอีกหลายเดือนกว่าจะถึงวันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกสี่ วางแผนการเงินให้ได้ วางแผนการใช้จ่ายให้ได้ แล้วทุกอย่างนะครับก็จะเริ่มดีหมั่นทำบุญให้ ให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะให้กับเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่และเทวดาที่ปกปักรักษาที่อยู่ที่อาศัยและที่ทำงานของท่านนะครับ นะฮะการดูดวงนะครับดูให้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแก้ไขนะครับถ้าไม่มีการดูก็ไม่มีการแก้ไข นะชีวิตก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเรื่องผมบายช่างยอดนะครับ สำหรับผมช่วงนี้นะฮะหมอกรการันตีขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทำนายดวงชะตาตามวันเกิด ดวงชีวิตดวงปี การเงินความรักการงาน โดยหมอกรการันตี